สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Akir สี่สิบ สี่ fps นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกม Apex Legends Mobile ต้องขอออกตัวแรงก่อนเลยนะครับว่ามันไม่สามารถลงได้ทุกคนนะ มันลงได้เฉพาะ Android แล้วก็บางเครื่องครับ ขนาดเครื่องมือถือรุ่นใหม่ๆ ซี พี ยู แรงๆเนี่ย มันยังขึ้นว่าอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับเลย อันนี้ต้องรอดูนะครับว่าเครื่องของเพื่อนๆนี่ที่ลงทะเบียนเนี่ยมันจะสามารถลงได้หรือเปล่า แล้วก็เมื่อเราลงทะเบียนแล้วนะครับ เราก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าเราจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมเล่นหรือเปล่า ทางผู้พัฒนาเขาบอกไว้ว่าเขารับจำนวนไม่เยอะประมาณ หนึ่งถึงสองพัน คน ก่อนไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับ Apex Mobile ในอนาคต มีมาแน่นอนครับผม ไปดูเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ามือถือกันแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนโหลด วี พี เอ็น มาครับ ตัวเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะ ผมใช้ตัวนี้แล้วกัน ผมเห็นว่ามันน่ารักดี ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนกดเข้าไปในแอป วี พี เอ็น ครับ แล้วก็หาประเทศที่เราต้องการนะครับ ประเทศที่เราต้องการก็คืออินเดียกับฟิลิปปินส์ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ อ่ะ ผมก็เป็นฟิลิปปินส์แล้วกัน ดูโฆษณาใช้ฟรี หนึ่งชั่วโมง โอเค ตอนนี้เราเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปข้างหน้าครับ ไปที่ Play Store กดค้างที่ Play Store ครับ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลแอป แล้วก็เราก็กด กดล้างแคช ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ถ้าเราไม่ล้างแคชเนี่ย บางทีเราสลับ วี พี เอ็น แล้วมัน มันไม่สลับให้เรานะ เข้า Play Store โอเค แล้วก็เข้าไปที่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะคะ เป็น Play Store Apex Legends Mobile แล้วก็กดเปิดไป เปิด Play Store โอเคครับ นี่ไงขึ้นมาแล้ว ลงทะเบียนล่วงหน้า กดลงทะเบียนไปซะ โอเคครับ อันนี้บางคน บางคนมักจะมีปัญหาแบบ เออ ทำ ทำหมดแล้ว บางทีมันยังไม่ขึ้นนะครับ ลองสมัคร สมัคร Account ใหม่ดู ผมใช้วิธีนี้หายฮะ
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการสอนลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกม Apex Mobile ถ้าเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ